ครับสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาจ่ายตลาดมาลตลาดเนาะ ตลาดแลง ตลาดแลงเซโนเนาะมากับเอ่อแม่ปุ้งหรือว่าคุณนายแต่ คนเนาะเพิ่นกำลัง ซื้อข้าวปุ้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากข้าวปุ้นเนาะ ไปปุ่นก็มีงามๆเนาะข้าวปุ้นเพิ่น นี่ก็เป็นตลาดเซโนเนาะตลาดแลงตลาดเซโนเหรอวะ ตลาดแลงเซโน บ่เคยมาจักเทื่อ ตลาดแลงเซโน นี่เป็นไม้ ลาไม้ จะมาซื้อหยัง ซื้อแต่ข้าวปุ้นบ่
พันงามเนาะ เพราะว่าอยากกินพันข้าวปุ้นเนาะ
เนาะข้าวปุ้นเอ๊ะผักงามๆนี่อันอันนี้สลัดจีนเหรอวะเนาะเอิ้น
พอบ่ผัก กำได้ไหมนึง เอากำหนึ่งเนาะ ถือบุ้งไปได้
เบิ่งคือผักปลูกโรงเรือนเนาะนี่
แม่
บ่ได้ปลูกใส่ดินเลย มัดละห้าพันกีบเนาะเว้ย ตีเป็นเงินไทยก็บ่ฮอดยี่สิบบาทซับ ไม่สิ ไป อิหยัง หมูปิ้นหมูย่าง โลละห้าสิบ
นะบ่อยากโลค่ะ เอาตัวหนึง
โลละสิบพัน
ขอเงินนะ
อ่ะจง
<laughs>
ปลาแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออมันขึ้นราคามันนี่
บ่บ่บ่ใส่น้ำให้เฮาก็ได้
อย่ามันดิ้น
เออแม่น
บ่
แต่มันดิ้น
โอ้ ฮาฮาก็สิฮู้ได้ว่าบ่มีน้ำมันดิ้น
แต่มันไม่ได้มันก็ดิ้นเรา
อืม เฮาได้งมอันกลางทางตลอดไปซื้อปลานิลนะ มันดิ้นทงขาดเฮ้
จะมีอยู่ว่าพันหนึ่ง
ได้แล้วเนาะ อันนี้อันอันเป็นพวงเป็นพวงเนี่ยในหมูว่าเนี่ยนะ
มาจับมาไป
หมู
ทำมาสหาบ่
หมู
ที่มาซับซิบบ่ได้บ่แม่
เสียมัดเจ้า สมัดเจ้าหา
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ไป อันนั้นจะแซ่บเนาะ
อยากวะ
หมูหมูย่างหมูปิ้งมาเนี่ยนะ
อยากวะ อุ้ยข้าวปุ้นผัก
อืม
ถั่วปลาอะไรเนี่ย ถั่วมัน
นี่ไข่หมด ยังบ่ตึง
ถุงหนึ่ง
ตรงนี้ก็มีเขื่อนเนาะปลา ปลานิล อันนั้นเป็นเนื้อโอ้โห โอ้ยเป็นหวัดเด้อขออนุญาตขออภัย
สะเดา
เออเอ๊ะผักกะเดาก็ได้ <laughs> กินกินกับหยัง
จะสิซื้อไปกินกับหยังบ่มี
เออ นี่ก็เป็นอาหารแบบทะเลเนาะเป็นปลาทู
เอาก็เว้าซื่อๆนี่แหละไผสิไปหย่าได้คือเฮาว่าล่ะให้ชาวบ้านเฮาบ่ชาวบ้านหาเรียกว่าเฮาเว้า
ไข่ เป็นเห็ด อ๋อหนู มีตัวงามเนาะ มีหวายใส่น้ำอีกอ่อมหนูใส่หวาย เขียด
นะ แม่น
มันบอกมันก็อะไรได้เนาะเพิ่น
มาทางนี้ซีด อ่า หนังเค็มเด้อหนังเค็ม ฮะ
อันนั้นหกสิบ เป็นเครื่อง เห็นน้อยๆ
อืม เขียดน้อยซะมาหลายแท้
ปิ้งกินก็แซ่บ
เก้าพันเก้าพัน
อืมกองละสามพัน อืมกล้วย อันนี้ เอิ้นกล้วยหยังไงกล้วยหอมมานี่นะ คันเออ
เอาอันนี้บ่ ลูกมันน้อยเลย เอาอันนี้ เอาอันใดเฮ้ย
หึ
เอาอันใด
คันกินไว้ก็เอาตัวมันไปตากินแล้วแหละ
เอาตัวเขียน
ตัวตัวนี้ก็เนี่ยก็งามตัวนี้
เอาตัวนี้เลยสิ อันนี้บ่
มันบ่เละหลายเพิ่นบ่
อันนี้บ่
เอาตัวนั้นบ่
อืม
อ่ะ
อ๋อไปนำมันนี่
อืมปลาดิ
ข้อยอยากกล้วยได้กินกล้วย
มา อืม
เอามาพักข่อยสิถือเจ้าหิวเนี่ยนะ เออใส่กัน อืมเจ้าหิวเอา
อืมอืม ของหวานบำรุง
จักสิซื้อหยังต่อเนาะเอาหยังต่อบ่
อ่ะก็เบิดเลยดิทันกินกระปุด
นี่พอจะออกเลยนะว่า
เอออันนี้แหละกล้วยน้ำว้า
ซื้อแล้วผัดจังเห็น
ซื้ออีกแค่เนาะ <laughs> มีจักพันอันนี้นะ มีเลยสิบพัน
พอแล้วได้นั่นน่ะปะ
นี่เอิ้นกล้วยน้ำว้าอันนี้กล้วยหอม อืมผักกระเดาก็มีอยู่นี่กันนะ
กระเดาจักสิซื้อมากินกับหยังดี
นี่ก็ป่นกับลาบ
<laughs> เบิดแล้วลาบ
อืม ปลาวง
สองอันหนึ่ง
ปลาสวาย นี่มันมี
เอาเงินมือเก็บ มือเก็บเงินวันที่สอง
ผสมบ่
เมื่อความเมื่อยเมื่อปิ้งกันมาเลยมาทอด
โอ้คักเนาะ อืมปิ้งกินปลา
บ่
<coughs>
เอาบ่
เอาวะ
เรื่อง
ผมก็ได้ก่อนนี่นะ อ๋อ โลละสามสิบโลหนึ่งเจ็ดสิบเนาะ
อันนี้เจ็ดสิบพี่น้องอันนี้สามสิบอีหยังกระแพงคือว่า
สามสิบพันกีบ
อันนี้เจ็ดสิบ อันนี้เจ็ดสิบอันนี้สามสิบ
อืม <laughs> ปลา เบิ่งที่ปลาสวาย
พอแล้วว่าอยากหอยเดือแล้ว
อืมหอยเรือ อันนั้นไม่ขันอยาก
บ่คือคือคือสิแพงนะ
จักเพได้กินบ่เคยกินหอยเรือ
อันนี้
<laughs>
หอยหอยเรือ
ขายทงได้แหละอันนี้นะหอยนี่ โลแปดสิบ อ๋อ
พ่อละบ่ พ่อละบ่ แล้วขัวสิ้นหมูสิขัวจะกันหยังวะ
อ่ะ เอาก็กวดใส่ผักตัว
ถ้ากับบ่ได้ซื้อ
เอาผักกะหล่ำผักหยังเด้
เท่านั้นบ่
เอาหัวหนึ่งไปกวดสิ้นหมูกะหล่ำหัวหนึ่ง
ก็มีสิ้นหมูหน่อยหนึ่งเนาะ
เอ๊ะทางหน้าก็มีคันบ่อยากเข้าใน
เอาผักกะหล่ำบ่เหลือ
ผักกาดขาวบ่
ฮะ
เอาผักกะหล่ำด้วยดีกว่า ถ้ามันแพงก็เอาผักกาดขาวเนาะ
มีโลนั่นแหละ บ่ได้คาได้ละแม่ได้บ่บ่ มาแถมบ่
ในครับ
แต่ก็จะออกมาให้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหากสิมาฮอดเที่ยง มาฮอดหน้าเนาะเฮาได้มากล้วย นี่หยังปลานิล วันนี้นี่โลอันห้าสิบพัน ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจักโลเฮ้ย
สองโลสามสิบพันโล
ข้าวปุ้นสองโลสามสิบพัน แล้วก็มีปลาส้ม
แล้วผมไม่ปิ้งให้พ่อนะ
สามสิบ จำเอ็น อันนี้ผักสลัด กะหล่ำ รสดีอันนี้เป็นสลัดจีนเนาะสลัดบริยอ สลัดมะกรูดก็ประมาณนี้เนาะ ใส่ อ่า เบิดไปสองแสน อ่าสองแสนนี่ตีเป็นเงินไทยนี่โธ่ ซื้อรถอันมือสองได้ เป็นสองคันเด้อ อ่าได้สองแสนกีบ
ตกอยู่ประมาณสี่ร้อย
ตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็สี่ร้อย
ประมาณ
บ่ฮอดสี่ร้อย
เอาปตีคร่าวๆไว้ประมาณ
บ่ฮอดสี่ร้อยเนาะประมาณสามร้อยกว่าบาท เนาะเราบ่ต้องเปรียบเทียบหรอกเนาะเงินกีบกับเงินบาทนี่มัน มันแตกต่างกันหลายเนาะ เนาะก็สิประมาณนี้เนาะนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เป็นยังน้องคุณนาย คุณนายสายฝน
<laughs>
สบายดีขึ้นไหม
สวัสดี ข่อย ซอยซีนหมูข่อยสิขัวใส่กะหล่ำข่อยซื้อกะหล่ำมา หัวหนึ่ง แปดพันกีบพี่น้องเอ้ย เงินบาทกะจักสิซ้ำใดตัวเราบ่เปรียบเทียบกันกะยา สกุลเงินต่างกันเนาะพี่น้อง
แปดพันกีบ
แพง
เงินแปดพันบาท
แปดพันกีบ
เป็นขี้ขัวใส่หมู
อันนี้ บ่แม่นหมูพันธุ์ได้นี่นะหมูแบบหมูหมูบ้านนะ
หมู่บ้าน หมู่บ้านนี่
แซ่บนะ
เป็นหมูดำนะหมูดำ อ่าเนื้อก็สิคล้ายๆของหมูป่านะเป็นหมูป่าเป็นหมูบ้าน อ่ารสชาติก็ที่ กึ่งหมูป่าและหมูบ้านเนาะ ที่ รสชาติดีกว่าหมูหมูพันธุ์หมูที่เขาเจ้าเลี้ยงขายในฟาร์มเนาะ
ได้ยอดอยู่บ่ ยังสิเฮ็ดจัง
เอ้าว่าสิซอยชิ้นหมูขัวใส่กะหล่ำ
อือ เคยไปเก็บไปนี่ผูกแขนให้เราก่อน
ได้จังให้ไอ้ไก่คั่วปลาแล้วก็ต้มให้เจ้า จังให้เจ้าเฮ็ด
เราบ่กินสิปิ้งเขียดดอกให้เราไปเลย
ขี้เกียจโบราณนะ
โยเราบ่กินหมูก็บ่กินดอกเราคันเรา
อ่ะ หมูกับบุกิน
โอ้วิทย์เลยเราว่าเรา
<laughs> หมูกับบุกินว่ะ
ย่างไปเอากะหล่ำให้นะไปชี้
อ่ะโอเคคลิปก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับมื้อนี้หมดไปสองแสน
ซอย
สองแสนโบแมนสองแสนบาทสองแสนกีบเนาะ ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า
หน้า